สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้อง ซึ่งมันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะพี่น้อง ครับวันนี้ พาพี่น้องไปอัปเดตบ้านลูกชายคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่สร้างมาเกือบ 4 เดือนแล้ว ไปเบิ่งความคืบหน้าพี่น้องว่า ไปฮอดไสแล้วครับ ขออนุญาตกลับกล้องนะพี่น้อง ตามไปเบิ่งนำกันครับผม พี่น้อง บรรยากาศก็ ความคืบหน้าก็ประมาณนี้เนาะ ก็ แทบสิ 90% แล้วพี่น้อง เพราะว่าด้านข้างด้าน ข้างบนข้างล่างเรียบร้อยเบิด เดี๋ยวจะ เก็บนิดๆหน่อยๆ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันหลายวัน <laughs> เดินทางอย่างเดียวเลยช่วงนี้ผม อ๋อตรงนี้เขาจะทำไว้อย่างนี้เหรอครับเจ๊
ไม่เนาะ
อ๋อเขาคุยกันคือจบแล้วเนาะที่เนาะ ที่เหลือก็จะเหลือแต่ ระบบไฟแล้วก็ ฉาบเนาะ เสร็จแล้วเนาะ ช่างก็ยังไม่มา ช่างยังไม่มาใช่ไหม
ยังเลย
ดีละมาก็เสร็จพอดี <laughs> มาก็เสร็จพอดี
ไม่มี ผมติ๊กแล้ว
นี่ไม่เป็นไร ดีนะเรายังเป็นเก่งกว่าช่างอีกทุกอย่าง ผู้รับเหมาจัดการเองทั้งเจทั้งเฮีย นี่คือฝีมือจริงๆลูกน้องมาไม่มาไม่สน มาฉันก็จ่ายไม่มาฉันก็ไม่ต้องจ่ายใคร <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตดูในห้อง ครับผม อันนี้คือห้องด้านล่างนะครับห้องด้านล่างก็เรียบร้อยหมดแล้ว แต่หน้าตรงหน้าต่างก็อะไรเรียบร้อย นะครับ ก็เหลือแต่ ใส่ไฟ ใส่ระบบไฟแล้วก็ ห้องน้ำก็เรียบร้อยหมด ทุกอย่างการก่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อสร้างมาเกือบ4 เดือน <coughs> ห้องน้ำรวม ข้างนอก ด้านล่างห้องโถง ก็เรียบร้อย ส่วนนี้ก็คือห้องใต้บันได ใช้เก็บของ <laughs> โอ้โห
แต่ว่า
ลุยใหญ่เลย
ไฟอ่ะ
ครับ
ช่างไฟเขาว่างแล้วล่ะเขาว่าจะเข้ามาวันไหนเขาว่างอยู่ช่วงนี้อาทิตย์เนี้ย
ก็เขาอยู่ตลอดแหละถ้าเข้ามาก็
ตลอดใช่ไหม
ครับครับเขาอยู่ตลอด
พรุ่งนี้เขาจะมาบ่ายนี่เลยผมเลยบอกผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้านเลย
คือถ้าบ่ายเนี่ย เขาจะไปรับลูกบ่ายสองตอนนี้ไปรับบ่ายสองแล้วก็มาถึงประมาณ4 โมงแต่ถ้าช่วงเช้าเนี่ยคือเขาไปส่งลูกแป๊บเดียวประมาณสัก4 โมงเช้าถึงบ้านแล้ว
ช่วง
ช่วง4 โมงถึงบ่ายสองอ่ะ ครับเพราะว่าตอนนั้นเขาจะไปรับลูกเขา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปไม่กอง
อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้เขาไปทำงานที่สมุทรสงคราม
อ๋อ
พรุ่งนี้เขาไม่ว่างเดี๋ยววันนี้ไปก่อนเดี๋ยวบอกเขา
ครับครับผมครับผม
เข้าไปไม่ได้
มาก่อนเที่ยงครับ ใช่ใช่ก่อนเที่ยงถึงบ่ายสองน่ะเขาคุยได้ตลอดเพราะว่าบ่ายสองเขาไปรับลูกเขา ครับนี่ก็ก่อท็อปด้านนอกเพื่อจะโชว์ ด้านหน้า ตอนนี้ก็คือ การก่อฉาบนี่เกือบ 90% ที่การก่อนะครับยังไม่ได้ฉาบก่ออย่างเดียวเนาะ ข้างล่างถึงนู้น หลังคาเรียบร้อยหมด ส่วน โรงงาน ก็เสร็จหมดแล้วก็เหลือแต่ใส่หน้าต่างแล้วก็ก่อทำห้องน้ำด้านหลัง โรงจอดรถก็เสร็จหมดแล้วก่อเสร็จหมดเรียบร้อย เหลือแต่ฉาบ แล้วก็ ทำฝ้าแค่นั้นเอง ทุกอย่าง อยู่ในช่วง การเก็บละเอียดงาน งานก็อาจจะช้ากว่าปกตินิดหนึ่ง ก็ สำหรับทีมงานนี้ไม่ถือว่าช้านะครับถือว่าทำงานดีมากดีมากๆดี 100% เลยคะแนนเต็ม100ผมให้150ไปเลย นะครับสุดยอดทีมงาน วันนี้จะไปสวนเอาอะไรไหม
อ๋อไม่เอาครับผม
<laughs> ไม่เอาพลังไม้ใช่ไหม
ไม่เอาผมไม่ได้กิน มะพร้าวยังจะตัดทิ้งเยอะป่ะครับผม
เยอะเยอะเยอะไปเอาสิ
ต้น
โอ้ยผมว่าเป็น10อะ
ไม่ขอมาเอาที่ว่าเป็นคันรถ
คันรถกี่คันอะกี่อันอะเดี๋ยวผมต้องไปนับก่อน
โอ้นี่ว่าเป็น10 ต้นเขาบางทีเขาจะมาเอาเปล่า
ไม่ถ้าจะเอากี่ต้นนะ
พวกจะซื้อไงพวกจะซื้อมาส่งร้านอาหารพวกเขาซื้อหัวมะพร้าวโดยตรง
ผมว่าน่าจะเดี๋ยวผมให้ผมไปนับก่อนวันนี้
ลองไปเช็คดูจะตัดเอากี่ต้น
ผมว่านะไม่ใช่เขาจะเอาไปปลูก เขาจะไปปลูกเลย
เขาจะมาซื้อเอาเขาซื้อเขาจะมาแล้วเขาจะตัดเอง
เขาจะมาขุดเองใช่ไหม
เขาจะตัดเองนอกจากเราจะพ่นสีไว้ นัดเจอกันก็พ่นสีแดงสีแดงไว้ต้นไหนจะตัดต้นไหนจะตัด
อาทิตย์ได้ไหมล่ะ
ก็วันอาทิตย์เลยดิ
วันที่เราก็ไปอยู่แล้ว
ผมว่าน่าจะประมาณเกือบไม่อย่างน้อยก็ไม่20 ต้นนะ
ประมาณเลยลองดูดิ
20 ต้นนึงก็รถ10 ล้อหนึ่งแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวเขารถเล็ก
อ๋อ
ลองไปนับดูดิเฮียลองไปนับ
โอเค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 
ถ้าเป็นมะพร้าวนี่
แต่ว่าต่ำกว่าคือไม่ต่ำกว่า20อ่ะผมว่า
เขาต้องการเขาส่งของส่งร้านอยู่
โอ้ได้เลยได้เลย อย่างนั้นก็ดีอย่างนั้นก็ได้ไม่ต้องตัดทิ้งก็เปล่าวันนั้น
เขาส่งตลาดเขาก็ซื้อเราแล้วแต่ว่าหัวเท่าไหร่เขาจะมีกี่นิ้วด้วยแต่จะนิ้วตั้งผ่าศูนย์กลางไม่กี่นิ้วอ่ะ
อ๋อเขาจะไปเอายอดไปขายใช่ไหม
เขาก็ขาย
เอ้ามันก็เป็นโตมันเป็นต้นแล้วอ่ะ
เป็นต้นเลยแหละเขาตัดเอาหัวมัน
นั่นแหละมันก็เป็นต้นแล้วแต่มันไม่สูงแค่นั้นเอง
นั่นแหละขนาดนั้นแหละกำลังดี
นั่นแหละพอดีเลย
กำลังดีขนาด
ไม่ต้องไปปีนไม่ต้องไป
ใหญ่กว่าถังสีมั้ง
อุ้ยมันเป็นหัวมันเป็นต้นแล้วนะ
เดี๋ยวจะบอกเขาว่ามะพร้าวกำลังเป็นลูกได้ปีสองปีนี่ปีนี้
ใช่ใช่บางต้นก็ยังไม่เป็นนะแต่ว่ามันกำลังออกลูกนั่นแหละ
ได้
แต่ว่าไม่ใช่ต้นเล็กนะต้นใหญ่แล้วแต่ยังไม่
เขากำลังตัด
กำลังจะออกลูกแค่นี้เอง
ขนาดนี้ก็เอาแล้ว ขนาดนี้ก็เอาแล้ว
โอ้ยใหญ่แล้ว
ไอ้นี่ปลูกได้กี่ปีแล้วครับผม
จะ3 ปีแล้ว
อันนั้นกำลังตัดแล้ว
เออ เดี๋ยวผมไปนับดูให้นะ อ๋อเขาจะเอายอดไปขายใช่ไหม
ครับเดี๋ยวก็นัดกันวันอาทิตย์ก็ไปเจอกันเฮียก็วันอาทิตย์ก็ไปตัดไป
โอเคได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย เนี่ยตัวนี้กำลังก่อท็อป
ต้องไปตัดทิ้งเราเขามีคนรับซื้ออยู่
โอเคเลยขอบคุณมากพี่เดี๋ยวไปดูให้วันนี้ กำลังจะออกสวนอยู่พอดี ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศอัปเดตบ้านไปหน่อยเพราะว่าวันนั้นถ่ายไปรู้สึกว่าจะไม่มีเสียง ไปเสียบสายไมค์ผิด
แล้ว เฮียแล้วไม่ลองนวดตัว โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ปาดงวงงูเอามาหมักกันเป็นน้ำตาลเมาเยอะ
ทำไม่เป็นนะดิ <laughs> ทำ
ทำเหล้าทำน้ำตาลเมา
ไม่เป็นนะดิ ครับ ขอชมบรรยากาศในห้องนะครับ เอาห้องแรกอันนี้หน้าห้องหน้าห้อง อันนี้หน้าห้องก่อนจะเข้าห้องนะครับอันนี้ห้องหลานชายห้องน้องซันจิ นะครับห้องน้องซันจิก็ห้องใหญ่มาก นอนคนเดียว ใหญ่มากๆหน้าต่าง2 บานนะครับ หน้าต่าง2 บาน แล้วก็ห้องน้ำ น้องซันจิก็ใหญ่2 เมตรคูณเมตรครึ่งเอ้ย3 เมตรคูณ2 เมตรใหญ่มาก ความสูงมันนน อยู่คนเดียว มีหน้าต่างมีอะไรเรียบร้อย เวลาน้องซันจิโตมาก็เปิดหน้าต่างไม่มีอะไรบัง ไม่มีอะไรบังมามีตึกมีอะไรมาบังลม โกกสบายนะครับ อยู่ด้านล่างมองจากห้องน้องซันจิลงไป มีโรงงานมีรอบรั้วขอบ รั้วรอบขอบชิดนะครับส่วนต้นมะม่วงที่เห็นนั่นคือเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเจ้าอื่นเขา นะครับ แล้วก็จะเดินมาทางอีกห้องแม่น้องซันจิพ่อน้องซันจิ นะครับ ห้องนี้ใหญ่มาก ห้องนี้7 คูณ 6 เมตร ใหญ่มากๆ ไม่มีเสากลาง ครับ ส่วนห้องที่โล่งๆที่เห็นนั่นก็คือกระจกบานใหญ่มาก ที่เหลือก็จะกลายเป็นทึบ นะครับ ทึบแล้วก็มาเจาะหน้าต่างบาน จาก พื้นถึงฝ้านะครับ ก็ทางเดินก็จะเป็น ห้องน้ำ ส่วนห้องน้ำพ่อแม่นี่ใหญ่มาก3 เมตรคูณ 3 เมตรถือว่าใหญ่ นะครับ ถือว่าใหญ่มากๆ นะครับ ก็ถือว่า ก่อนี่ ด้านบนเนี่ย เกือบ 100% แล้วนะครับ เกือบ 100% แล้ว เหลือนิดๆหน่อยๆ หลังจากช่างไฟเข้ามาเมื่อไม่กี่วันก็เข้ามาก็จะ เดินระบบไฟก็เรียบร้อย นะครับ ฝีมือมากๆช่างทีมนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ อัปเดตไป แต่ละช่วงละช่วงให้ดู ตอนนี้ยังเป็นปูนเป็นอะไรอยู่ ยังมีนั่งมุงนั่งร้านเกะกะอยู่ แต่ถ้า เก็บ งานเรียบร้อย บ้านเสร็จเรียบร้อยก็จะอัปเดตให้ พี่น้องดูทีหนึ่ง ว่าความแตกต่าง หลังจากโครงสร้างกับเป็นบ้านที่ ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว สภาพมันจะต่างกันมากไหมนะครับ ทีมงานนี้ก็พูดไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เขาเก่งจริงๆเขาดีจริงๆนะครับนี่คือคนรับเหมา พี่เขาอยู่ลำพูนนะครับส่วนเจ๊อยู่เป็นคนพิษณุโลก ทำงานดีมากทำงานไม่เคยหยุดทำงานไม่เคยขาดไม่เคยมีออดออดแอดแอดไม่เคยมีสร้างปัญหาให้กับ เจ้าของบ้านนะครับดีมากๆดีจนดีไม่รู้จะดียังไงดีจริงๆนะครับขอบคุณ ท่าน รองผู้การพิษณุพงษ์พรหมเมเดชมากๆซึ่งท่านเป็นคนแนะนำมาให้นะครับว่าเอาทีมงานนี้ไปสร้าง รับรองไม่ผิดหวังท่านใช้บริการมาแล้วดีจริงๆไม่เคยผิดหวังเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่สร้างมา4 เดือนเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจเมาโน่นนี่นั่นลูกน้องลาลูกน้องขาดลูกน้องไม่มาแกทำเองนี่นะครับแกทำเองทุกอย่างนะครับเนี่ย ดูดิดูคนรับเหมาสภาพคนรับเหมาครับ ทุกอย่าง ตั้งแต่หิ้วปูนผสมปูนฉาบก่ออิฐก่อปูนมุงหลังคานี่มุงเองนะครับเนี่ย หลังคาทั้งหลังเนี่ยแกจัดการเองหมดลูกน้องไม่ได้ขึ้นเลยนะ ขึ้นเองอะไรเอง ตีปั้นทรงปั้นทราย ตกแต่ง เรื่องบนทุกอย่างขึ้นเองคนเดียวไม่มีลูกน้องขึ้นไปแม้แต่คนเดียว คนอยู่ข้างล่างก็มีหน้าที่ส่งหลังคาอย่างเดียวส่งไอ้แมนชีตอย่างเดียวที่เหลือ ถ้าแกจัดการเองหมดคนเดียว ขึ้นไปยิงน็อตยิงอะไร ทุกอย่าง จบที่คนเดียวสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆ ไม่เคยเจอเกิดมาไม่เคยเจอเพิ่งเจอ ดีแล้วก็เก่ง เก่งแล้วก็ มีความ เขาเรียกอะไรซื่อสัตย์สุจริต มากๆไม่เคย สร้างอะไรให้ ผู้จ้างลำบากใจดูดิครับ นี่ชั้น2นะครับเนี่ยแกดูแกนั่งอายุ50กว่าแล้วมั้ง <laughs> โอ้โหเก่งจริงๆยอมรับเนี่ยครับคนแบบนี้ต้องชื่นชม คนดีต้องพูดถึงบ่อยๆพูดถึงมากๆด้วย ถ้าใครอยากจะได้ทีมงานนี้ หรือว่าท่านหรือว่า อยากจะใช้บริการก็ลอง สอบถามผมดูนะแต่ไม่รู้จะว่างหรือเปล่านะ <laughs> คิวยากมากคิวแน่นมาก นะครับนี่คือการก่อท็อปด้านนอกเป็นการโชว์ เพื่อจะให้เข้ากับรูปแบบของงาน เพราะว่าบ้านทรงนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะครับถึงเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คอยดู ขั้นตอนสุดท้ายที่สำเร็จเสร็จสิ้น จาก จุดนี้ไปเดี๋ยวก็จะกลายเป็นก็จะเป็นการตกแต่งฉาบทาสีตกแต่งแล้วก็ บิวอะไรต่างๆเนี่ยผมจะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะครับว่าทีมงานเขาฝีมือระดับไหนแล้วทำแบบตรงแบบ ได้มากขนาดไหนดีไม่ดีเกินแบบนะครับเพราะว่าแบบบางช่วงที่ช่างเขาเขียนมาเนี่ยคนเขียนแบบเขาอาจจะจบใหม่หรืออาจจะไม่มีประสบการณ์หรืออาจจะ ไม่มีความชำนาญ ในด้านการสร้างโดยตรงแต่อาจจะเก่งเรื่องเขียนแบบแต่พอคนอยู่หน้างานไม่ มาทำแล้วมันไม่ถูกต้อง พี่ชาติแกก็จะแก้ให้แกก็จะบอกให้ก่อนว่าไอ้ตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างนี้จะมีปัญหาอย่างนั้น นี่ครับคือความดีความซื่อสัตย์ของแกถ้าเป็นบางคนก็บอกผมทำตามแบบ มาอย่างไงผมทำอย่างนั้นมีปัญหาผมไม่รับผิดชอบอะไรประมาณนี้ถ้ามีปัญหาก็อย่าโทษว่าแบบไม่ดีนะครับแต่ช่างคนนี้ไม่มีนะครับช่างคนนี้ไม่มี ช่างคนนี้สุดยอดมากๆ อันนี้ก็คือ ห้องโถงด้านล่าง มันจะกระจกยาวสูงถึงชั้นที่2เลยนะครับตรงนี้มันจะไม่มีกั้น ตรงนี้จะไม่มีแผงจะเป็นห้องโถงโล่งๆลอยๆจากล่าง ขึ้นบน ถึงดาดฟ้านะครับ ส่วนหน้าห้องก็จะมี ระเบียงหน้าห้องอะไรจะมี ทางเดินเข้าห้องประมาณนี้นะครับก็ไม่สลับซับซ้อนอะไรมากก็เป็นทรงโมเดิร์น นะครับ ทีมงาน
เอาแยะเลย
ไม่ได้สั่งมาอยู่ในพอดีไอ้สาวคนนี้ก็อยู่เขาไม่ได้สั่งไม่
อ่า
ต้องสั่งมาเลยจะซื้อไม่กิน
อันนี้สองพี่น้องกันอะแป๊บเดียวมึงบวชกูบวชมึงบวชกูบวช
ไม่กิน พ่อแม่ก็ไม่กิน ไม่เคยชอบกินเลยไม่ต้องสั่ง
ห่วงหลานอะไร
เวลามันก็ไม่กินต้องบังคับอย่างเดียวมันโอ้ยนมยิ่ง
เมื่อคืนย่าไปเซเว่นซื้อนมเปรี้ยวไว้เพราะว่าซื้อนมไม่มีเวลา
ครับพี่น้องก็ขอเก็บ ภาพบรรยากาศ การอัปเดตบ้านลูกชาย
อันนี้หมดทุกอย่าง
ให้เบิ่ง มื้อนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ใช้เวลาสร้างมาประมาณ4เดือนพี่น้อง ก็ได้ประมาณ 80% ที่เหลือก็รอ ฉาบรอระบบไฟฉาบตกแต่งบิวนะครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ผมมาขอเก็บภาพบรรยากาศปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสิพยายามอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆจนกว่าสิสำเร็จเสร็จสิ้นนะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขา มาเบิ่งเข้ามา กดไลค์กดแชร์หรือว่ามาติดตามช่องฝากช่องได้เด้อพี่น้องเด้อช่อง Samai Channel หรือว่าสวนสมัยก็ได้ครับพี่น้องเข้าไปก็สิพ้อ คลิปหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผมลงไว้นะพี่น้องมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็ คอยให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับ
ไม่เจอแต่ที่ตอนนั้นคนที่ดีมากเลยสารมา เออทิ้งง่ายเลิกง่ายทั้งหมดอ่ะ ใช้หลายอย่าง